สวัสดีครับ ผมนัทจาก eGadget Thailand นะครับ วันนี้มีหูฟังมาแนะนำกันหนึ่งรุ่นนะครับ ชื่อรุ่นว่า Eaudio Nova สิบ เรียกได้ว่าเป็นหูฟังจากอนาคตเลยก็ว่าได้นะครับทำไมถึงเรียกว่ามาจากอนาคต เพราะว่าหูฟังที่มีฟีเจอร์ขนาดนี้ในราคาแค่นี้ ทางโรงงานเขาย้ำมาเลยนะครับว่าคุณต้องรออนาคตเลยนะกว่าจะทำได้แบบนั้น แต่ Eaudio ทำได้ครับ มาเริ่มกันที่ตัวกล่องกันเลยนะครับ ตัวกล่องภายนอกเป็นกล่องกระดาษแข็งสีสันสวยงามนะครับ มีลวดลายบนตัวกล่องเห็นชัดเจน ที่หน้ากล่องเขียนว่า Eaudio Nova สิบ นะครับ เป็นชื่อรุ่นและชื่อแบรนด์ของเขานะครับ ต่อมาที่เห็นชัดเจนเลยคือ ANC ANC คือ Active Noise Cancelling with Transparency Mode นะครับ ก็คือมีโหมดรับเสียงจากภายนอก และโหมดตัดเสียงก็คือโหมด ANC นะครับ ถัดมาจะมีเขียนว่า GameMode อยู่ที่หน้ากล่องนะครับ ก็คือรองรับ GameMode ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง นะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ด้านด้านขวาด้านนี้จะเป็น High Sensitive Microphone นะครับ ก็คือมีไมค์รับเสียงที่คมชัด ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็น Bluetooth ANC นะครับ แล้วก็ Transparency นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเขียนว่า ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ไอ พี เอ็กซ์ ห้า คือการกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ต่อไปคือ Better Call Quality ก็คือการโทรศัพท์ที่ชัดเจนดีขึ้นนะครับ สุดท้ายจะเขียนว่า Low Latency ก็คือ GameMode นะครับ เป็นโหมดลด latency ระหว่างเล่นเกมนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีรายละเอียดและฟีเจอร์ต่างๆ แจ้งเอาไว้นะครับ อยู่ที่ด้านหลังการใช้งานต่างๆ ต่อมาเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในเปิดออกมาเราก็จะเจอกับ manual นะครับ มีภาษาไทยและภาษาอังกฤษแจ้งให้ รายละเอียดต่างๆ คู่มือการใช้งาน ฟีเจอร์ต่างๆ การเชื่อมต่อการรีเซ็ตจะมีครบให้ในคู่มืออันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ Product กันบ้างนะครับอ้อผมลืมไป มันจะมีจุกหูฟังและสายชาร์จแถมมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นจุกไซส์ S กับไซส์ L ส่วนไซส์ M จะติดมาในตัวหูฟังมาให้แล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูดีไซน์ของกล่องและหูฟังกันบ้างนะครับ ตัวกล่องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ รูปทรงคล้ายๆ AirPods Pro นะครับของ Apple นะฮะ แต่ AirPods Pro จะไม่มีส่วนเว้าแบบตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีส่วนเว้าทั้งหมด สี่ ด้านเลยนะครับ ด้านบน ด้านข้าง สองข้าง แล้วก็ด้านล่างจะเป็นส่วนตัดทั้งหมด ส่วนเว้าที่ให้มามีเอาไว้เพื่ออะไรนะครับ มีเอาไว้วางหูฟังนะครับ AirPods Pro วางตรงไม่ได้นะครับ ตัวนี้วางได้ วางตรงได้ทั้ง สี่ ด้านเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูกันต่อนะครับ ด้านหลังจะมีปุ่มมาให้หนึ่งปุ่ม ปุ่มด้านหลังเอาไว้รีเซ็ตหูฟัง กรณีที่หูฟังเกิดปัญหาผิดปกตินะครับ ปุ่มอันนี้เอาไว้รีเซ็ตหูฟังได้นะครับ ด้านล่างจะเป็นช่องชาร์จที่เป็นช่องชาร์จแบบ Type C ใช้ ยู เอส บี C ในการชาร์จนะครับ รับไฟที่ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ด้านบนจะมีแบรนด์ Eaudio ประทับเอาไว้นะครับ ที่ฝา น้ำหนักของตัวกล่อง เท่าที่ชั่งมานะครับ ตัวกล่องมีน้ำหนัก สามสิบ กรัม และหูฟังมีน้ำหนักข้างละ สี่ กรัมนะครับ ต่อไปเราไปดูดีไซน์ของหูฟังกันบ้างครับ เปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอกับตัวหูฟังนะครับ อยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ นิดนึงครับที่ฝาจะมีแม่เหล็กมาให้ด้วยนะครับ แม่เหล็กเอาไว้ดูดกับตัวกล่องนะครับ ป้องกันเวลาคว่ำแล้วฝามันจะไม่เปิดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งตัวหูฟังก็มีแม่เหล็กมาให้ด้วยนะครับ ใส่หูฟังเข้าไปในกล่องชาร์จ เวลาเราคว่ำหูฟังไม่ร่วงนะครับ เรามาดูดีไซน์ของตัวหูฟังกันครับ ตัวหูฟังเป็นหูฟัง in-ear แบบมีก้านนะครับ ตรงก้านจะมีส่วนเว้ามาให้นะครับ ส่วนเว้าอันนี้เราเอาไว้แตะฟังก์ชันต่างๆ แตะเปลี่ยนฟีเจอร์ แตะเปลี่ยนโหมดต่างๆ ตรงนี้จะเป็นตัวแตะนะครับ เอาไว้แตะแบบนี้ ทุกครั้งในการแตะการเรียกฟังก์ชันต่างๆ จะมีเสียงคลิกเข้ามาในหูนะครับ เป็นเสียงคลิกแสดงว่าหูฟังรับคำสั่งการแตะของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสวมใส่ดูนะครับ ความรู้สึกแรกที่สวมใส่ตัวหูฟังจะเก็บเสียงได้พอสมควรเลยนะครับ ด้วยด้วยจุกหูฟังที่เป็นวงรี สามารถเก็บเสียงภายนอกได้ค่อนข้างสมบูรณ์ แต่ก็ยังได้ยินเสียงภายนอกอยู่นะครับ เสียงแอร์ เสียง เสียงคนเดินผ่านอะไรอย่างนี้ก็ยังได้ยินอยู่ในหู ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไป ก็ถือว่าเก็บเสียงได้ดีพอสมควร เดี๋ยวผมจะลองสะบัดหูให้ดูว่ามันกระชับแค่ไหนนะฮะนะครับ ค่อนข้างกระชับ หูฟังเข้ารูปหูได้ดี จุกหูฟังดูดในหูได้ดีมากนะครับ กระชับพอสมควรเลย ถือว่าออกแบบดีไซน์จุกหูฟังและตัว body ของหูฟังออกมาได้ดีเลย เข้ารูปหูได้ดีมากๆ ต่อไปเราไปดูฟีเจอร์ต่างๆ การใช้งานต่างๆของรุ่นนี้กันครับ มาดูกันที่การเชื่อมต่อกันนะครับ Eaudio Nova สิบ เป็น Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ให้การเชื่อมต่อที่รวดเร็วมากๆครับ ระบบตัดเสียงรบกวน ANC ANC คือ Active Noise Cancelling ตัวนี้จะเป็น Active Noise Cancelling ที่ช่วยลดโทนเสียงต่ำจากภายนอกไม่ให้เข้าไปในตัวหูฟัง สามารถลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก เดซิเบลเลยครับ ระบบรับเสียงภายนอก Transparency Mode คือการเปิดโหมดรับเสียงจากภายนอกเข้าไปในตัวหูฟัง ใช้งานยังไง เหมาะกับการใช้งานประเภทไหนบ้าง ต่อมาเราจะมาทดสอบโหมดรับเสียงของหูฟังกันนะครับ โหมด ANC โหมด Transparency แล้วก็โหมดที่ปิด ANC นะครับ วิธีการก็คือผมจะเอา มือถือที่อยู่ในหน้าจอตอนนี้นะครับ เชื่อมกับลำโพงตัวนี้ นะครับ แล้วผมจะวางไว้นอกเฟรม เชื่อมกับลำโพง แล้วผมจะเปิด sound ของเครื่องบิน เพื่อเป็นเสียงรบกวนภายนอกนะครับ ส่วนหูฟังตอนนี้เชื่อมอยู่กับมือถืออีกหนึ่งเครื่องนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็น ANC Transparency แล้วก็โหมดปิดนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในจอก็คือหูเทพ หูเทพจะเป็นตัวรับเสียงจากหูฟังเข้าไปว่าเสียงที่เปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆ จะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ คือการบันทึกเสียงจากหูฟังเลยก็คือเอาหูฟังใส่ในหูเทพ และบันทึกผ่านเครื่องบันทึกเสียงนะครับ ไปลองทดสอบกันเลยครับ
A N C off. Transparent mode. A N C mode.
โหมดต่างๆที่เราทดสอบกันไปเมื่อกี้นะครับ มีโหมด Transparency ANC นะครับ โหมดต่างๆเหมาะสมกับการใช้งานแบบไหนบ้าง โหมด ANC จะเหมาะกับการใช้งานดูหนัง ฟังเพลงที่ต้องการความเป็นส่วนตัว จะทำให้ตัวหูฟังเงียบ เสียงภายนอกจะไม่เข้ามาในตัวหูฟังมากนักนะครับ จะได้อินกับหนังกับเพลงได้เต็มที่ ส่วนโหมด Transparency Mode นะครับ เป็นการรับเสียงจากภายนอก จะเหมาะกับการใช้ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือการเดินอยู่ในที่สาธารณะเพื่อได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ GameMode GameMode หรือโหมด Low Latency เป็นโหมดที่ช่วยลด latency ของการรับส่งข้อมูลระหว่างหูฟังและอุปกรณ์นะครับ จะช่วยให้ภาพและเสียงตรงกันมากขึ้น เดี๋ยวเราจะไปทดสอบการทดลองใช้ GameMode กันนะครับ แบบเปิด GameMode และแบบปิด GameMode ว่า delay ต่างกันขนาดไหนครับ ไปเลยครับ หลังจากทดสอบการใช้ GameMode แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง iOS และ Android เมื่อปิด GameMode delay จะค่อนข้างเยอะพอสมควร คือกดยิงไปแล้ว แต่ว่าเสียงจะตามมาทีหลัง เมื่อเปิด GameMode แล้วเสียงและภาพใกล้เคียงกันมากๆจริงๆ กดยิงปุ๊บเสียงจะตามมาทันที ข้อดีของ GameMode คือเอาไว้ใช้เล่นเกมนี่แหละฮะ ไว้ลด delay ระหว่างภาพและเสียงทำให้เล่นเกมได้สนุกสนานได้มากขึ้นครับ Nova สิบ มาพร้อมระบบ DualHost นะครับ ระบบ DualHost คือจะทำให้หูฟังทั้งสองข้างเป็น host ทั้งสองข้าง เชื่อมต่อด้วยชื่อ Bluetooth แค่ชื่อเดียว สลับใช้งานซ้ายขวาได้อย่างอิสระ เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูนะครับ ตอนนี้ หูฟังข้างขวาเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสลับหูซ้ายออกมา เสียงเพลงเล่นต่อเนื่องไม่มีรอยต่อเลยนะครับ เป็นข้อดีของ DualHost ครับ ไมโครโฟนรับเสียงระดับ เอช ดี นะครับ สามารถรับเสียงพูดได้คมชัดมากๆ เดี๋ยวเราไปทดสอบฟังเสียงไมค์กันดูนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็คไมค์ครับ เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากไมโครโฟนของ Eaudio Nova สิบ นะครับ เป็นตัวรับเสียงจากไมโครโฟนเลยนะครับ สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม ผมเช็คอยู่ในห้องนะครับ เป็นสถานที่ indoor นะครับ เช็คไมค์ครับ หนึ่ง สอง สาม เช็ค หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ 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 อันนี้เป็นการเช็คไมโครโฟนของ Eaudio Nova สิบ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ outdoor นะครับ สถานที่ด้านนอกนะครับ มีเสียงของรถ เสียงของผู้คนเดินผ่านนะครับ สวัสดีครับ เช็คไมค์ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล เช็คไมค์ครับ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ
มีข้อแนะนำให้นิดนึงนะครับสำหรับการเปลี่ยนจุกนะครับ การเปลี่ยนจุกของ Nova สิบ จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เวลาเปลี่ยนจุกนะครับ ให้เราเอาปีกหูฟังออกมาก่อนนะครับ และใช้มือสองข้างบีบที่โคนจุกแบบนี้ แล้วบิดตัวหูฟัง บิดสวนของจุกไปเลยนะครับ บิดออกไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ ครั้งแรกอาจจะแข็งนิดนึง แต่ครั้งต่อไปจะง่ายแล้วครับผมมีกราฟเทียบย่านความถี่ระหว่าง AirPods Pro และ Nova สิบ มาให้ดูกันนะครับ ว่าย่านไหนตัวไหนทำได้ดีกว่า จะเห็นได้ว่าโทนเสียงเบสในย่านลึกตัว AirPods กับตัว Nova สิบ พอๆกันเลยนะครับ แต่ย่านเสียงกลางของ Nova สิบ ดีกว่ามากๆ ย่านเนื้อร้อง ย่านเสียงกลองจะดีกว่ามากๆ ไปในถึงย่านเสียงแหลม ตัว AirPods จะทำได้ดีกว่า ตัว AirPods ย่านเสียงแหลมช่วงประมาณ สอง ถึงสามพัน จะให้ความสดใสได้มากกว่า ส่วนความสว่างของเสียงตัว Nova สิบ ทำได้ดีกว่าเล็กน้อย ความสว่างของ Nova สิบ เยอะกว่า AirPods เล็กน้อยเท่านั้นครับ โดยสรุปนะครับจากกราฟ Nova สิบ เสียงกลางดีกว่า AirPods เสียงแหลมย่านสดใสดีกว่าครับ หูฟัง Nova สิบ มี driver เป็น Dynamic Driver ขนาด สิบสาม มิลลิเมตร ให้โทนเสียงที่กว้าง คมชัด เสียงกลางหนา เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันครับ
โอบกอดหัวใจของฉันเอาไว้นานนานแค่เพียงฉันคิดว่าเธอจะจากไป
หลังจากการฟังเสียงกันมาแล้วนะครับ โทนเสียงของ Nova สิบ เสียงเบสจะไม่หนามากนะครับ เสียงเบสกำลังดี กลมเป็นลูกสวยงาม สำหรับโทนเสียงกลางนะครับ เสียงกลางทำได้ดีมากๆ เสียงกลางหนา เนื้อร้องเสียงชัด เสียงทอมของกลองชัดเจน เสียงกีตาร์ที่เป็นเนื้อชัดเจน ต่อไปเป็นโทนเสียงแหลมนะครับ โทนเสียงแหลมก็ทำได้ออกมาดีเช่นกัน เสียงแหลมกว้าง สว่าง สดใส เวทีของเสียงให้มิติที่ดีหลังจากทดสอบการใช้งานทั้งหมดมานะครับ ผมถือว่าในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แล้วได้ฟีเจอร์ขนาดนี้คุ้มมากๆครับ ราคานี้คุณจะได้รับทั้ง ANC Mode Transparency Mode โหมดลดดีเลย์หรือ GameMode นะครับ และไมค์ที่ชัดมากๆ แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว แต่ยังไม่พอ คุณยังได้เสียงที่ดีอีกนะครับ และยังมีการกันน้ำมาให้อีกนะครับ ทั้งหมดที่พูดมานะครับ อยู่ในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ราคานี้ได้ขนาดนี้คุ้มมากๆครับ สำหรับ Eaudio Nova สิบ eGadget Thailand ขอให้สกอร์อยู่ที่ สี่ ดาวครึ่งครับ สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์นี้ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ eGadget Thailand ด้วยนะครับ และสำหรับคนที่สนใจสินค้าผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้สั่งซื้อใต้คลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ